ไข่นะคะ หน่อไม้นี่ก็ต้มไว้เรียบร้อยแล้วจ้านะคะเพื่อนๆเนาะต้มไว้แล้ว ไม้ที่เราต้มไว้แล้วเราก็สับเรียบร้อยแล้วนะคะเองได้อะไรอย่างเงี้ยก็จะออกหน้าตามาประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะเนาะ มือสมัครเล่นก็จะประมาณนี้นะเพื่อนเนาะ ที่แบบว่า อะไรอะ <laughs> ที่เหมือนเพื่อนๆพี่ๆถนัดกันน่ะพี่สิริไม่ค่อยถนัดนะคะอันนี้แบบทำแบบทานเองนะคะไม่ใส่น้ำปลาค่ะตัดเกลือไปเล็กน้อยนะคะใส่น้ำตาลไปนิดหน่อยคลุกคลิกคลุกคลิกนะคะ เราก็ได้ประมาณนี้เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ หน่อไม้กันเลยจ้า ไม้ของเรามาแล้วจ้าเทลงไปเลยจ้า นะคะใส่ให้หมูอันนี้รวนหมูให้แห้งก่อนนะคะ น้ำมันยังไม่ได้ใส่นะคะเพื่อนๆเนาะ วันนี้นึกอยากทานหน่อไม้ผัดหน่อไม้ค่ะเพื่อนค่ะหน่อไม้จะมาใส่ หน่อไม้กันเลยจ้า ไม้ของเรามาแล้วจ้าเทลงไปเลยจ้า นะคะใส่ให้หมูไข่นะคะ หน่อไม้นี่ก็ต้มไว้เรียบร้อยแล้วจ้านะคะเพื่อนๆเนาะต้มไว้แล้ว ไม้ที่เราต้มไว้แล้วเราก็สับเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ใส่น้ำปลาค่ะตัดเกลือไปเล็กน้อยนะคะใส่น้ำตาลไปนิดหน่อยคลุกคลิกคลุกคลิกนะคะ เราก็ได้ประมาณนี้เดี๋ยวเราก็มีหน่อไม้เราก็มาสับสับสับต้มทิ้งไว้แล้วก็เอาไว้ทำอาหารแต่เมนูวันนี้ค่ะ ผัดหน่อไม้ใส่ไข่ใส่หมูเล็กน้อยนะคะอันนี้รวนหมูก่อนนะคะ วันนี้จะผัดหน่อไม้ใส่ไข่นะคะใส่น้ำมันลงไปเลยนะคะปรุงเรียบร้อยเนาะชอบรสชาติไหนก็ปรุงกันไปเลยนะจ๊ะ ใส่ซอสฝาเขียวแต่ไม่ใส่อันนี้รวนหมูให้แห้งก่อนนะคะน้ำมันยังไม่ได้ใส่นะคะเพื่อนๆเนาะ วันนี้นึกอยากทานหน่อไม้ผัดหน่อไม้ค่ะเพื่อนค่ะหน่อไม้นะคะไม่ใส่น้ำปลาค่ะตัดเกลือไปเล็กน้อยนะคะใส่น้ำตาลไปนิดหน่อยคลุกคลิกคลุกคลิกนะคะ เราก็ได้ประมาณนี้เดี๋ยวเราก็เพื่อนๆเนาะ ก็เดี๋ยวนี้ก็เราก็ไม่ต้องลงมือทำเองนะคะซื้อมาเลยค่ะเพื่อนค่ะแต่ถ้าอยู่บ้านเราต่างจังหวัดเนาะเราก็จะมาใส่ หน่อไม้กันเลยจ้า ไม้ของเรามาแล้วจ้าเทลงไปเลยจ้า นะคะใส่ให้หมดเพื่อนค่ะคลุกเข้าให้เข้ากันเนาะ ว่าไปเราก็ทำกับข้าวเป็นอยู่นะคะเพื่อนๆเนาะได้อยู่ค่ะ นะคะแต่ว่าจะเอาเดี๋ยวรอให้ สุกนะคะ เมนูผัดหน่อไม้ใส่ไข่ใส่หมูสับค่ะหน้าตาก็จะพาเพื่อนๆเนาะ ก็เดี๋ยวนี้ก็เราก็ไม่ต้องลงมือทำเองนะคะซื้อมาเลยค่ะเพื่อนค่ะแต่ถ้าอยู่บ้านเราต่างจังหวัดเนาะเราก็หมดนี่แหละค่ะเพื่อนๆเนาะ ใส่ให้หมดนี่เลยนะคะ คนนะคะค่ะ ผัดหน่อไม้ใส่ไข่ใส่หมูเล็กน้อยนะคะอันนี้รวนหมูก่อนนะคะ วันนี้จะผัดหน่อไม้ใส่ไข่นะคะไม่ใส่น้ำปลาค่ะ ตัดเกลือไปเล็กน้อยนะคะ ใส่น้ำตาลไปนิดหน่อยขลุกขลิกขลุกขลิกนะคะ เราก็ได้ประมาณนี้เดี๋ยวเราก็ไข่นะคะ หน่อไม้นี่ก็ต้มไว้เรียบร้อยแล้วจ้านะคะเพื่อนๆเนาะต้มไว้แล้ว
ไม้ที่เราต้มไว้แล้วเราก็สับเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไข่นะคะ หน่อไม้นี่ก็ต้มไว้เรียบร้อยแล้วจ้านะคะเพื่อนๆเนาะต้มไว้แล้ว
ไม้ที่เราต้มไว้แล้วเราก็สับเรียบร้อยแล้วนะคะ
จะมาใส่ หน่อไม้กันเลยจ้า ไม้ของเรามาแล้วจ้าเทลงไปเลยจ้า นะคะ ใส่ให้หมดจะมาใส่ หน่อไม้กันเลยจ้า ไม้ของเรามาแล้วจ้าเทลงไปเลยจ้า นะคะ ใส่ให้หมดประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเองได้อะไรอย่างเงี้ยก็จะออกหน้าตามาประมาณนี้นะคะเพื่อนค่ะเนาะ มือสมัครเล่นก็จะประมาณนี้นะเพื่อนเนาะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆหมดนี่แหละค่ะเพื่อนๆเนาะ ใส่ให้หมดนี่เลยนะคะ คนนะคะเองได้อะไรอย่างเงี้ยก็จะออกหน้าตามาประมาณนี้นะคะเพื่อนค่ะเนาะ มือสมัครเล่นก็จะประมาณนี้นะเพื่อนเนาะ
ค่ะเพื่อนๆเนาะ ก็เดี๋ยวนี้ก็เราก็ไม่ต้องลงมือทำเองนะคะ ซื้อมาเลยค่ะเพื่อนค่ะ แต่ถ้าอยู่บ้านเราต่างจังหวัดเนาะเราก็
นะคะ ไม่ใส่น้ำปลาค่ะ ตัดเกลือไปเล็กน้อยนะคะ ใส่น้ำตาลไปนิดหน่อยขลุกขลิกขลุกขลิกนะคะ เราก็ได้ประมาณนี้เดี๋ยวเราก็ไข่นะคะ หน่อไม้นี่ก็ต้มไว้เรียบร้อยแล้วจ้านะคะเพื่อนๆเนาะต้มไว้แล้ว
ไม้ที่เราต้มไว้แล้วเราก็สับเรียบร้อยแล้วนะคะ
จะมาใส่ หน่อไม้กันเลยจ้า ไม้ของเรามาแล้วจ้าเทลงไปเลยจ้า นะคะ ใส่ให้หมดประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเองได้อะไรอย่างเงี้ยก็จะออกหน้าตามาประมาณนี้นะคะเพื่อนค่ะเนาะ มือสมัครเล่นก็จะประมาณนี้นะเพื่อนเนาะหมดนี่แหละค่ะเพื่อนๆเนาะ ใส่ให้หมดนี่เลยนะคะ คนนะคะไข่นะคะ หน่อไม้นี่ก็ต้มไว้เรียบร้อยแล้วจ้านะคะเพื่อนๆเนาะต้มไว้แล้ว
ไม้ที่เราต้มไว้แล้วเราก็สับเรียบร้อยแล้วนะคะ
หมดนี่แหละค่ะเพื่อนๆเนาะ ใส่ให้หมดนี่เลยนะคะ คนนะคะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆอันนี้รวนหมูให้แห้งก่อนนะคะ น้ำมันยังไม่ได้ใส่นะคะเพื่อนๆเนาะ วันนี้นึกอยากทานหน่อไม้ผัดหน่อไม้ค่ะเพื่อนค่ะหน่อไม้ไผ่นะคะ หน่อไม้นี่ก็ต้มไว้เรียบร้อยแล้วจ้านะคะเพื่อนๆเนาะต้มไว้แล้ว
ไม้ที่เราต้มไว้แล้วเราก็สับเรียบร้อยแล้วนะคะ
เดี๋ยวรอให้ สุกนะคะ เมนูผัดหน่อไม้ใส่ไข่ใส่หมูสับค่ะหน้าตาก็จะที่แบบว่า อะไร <laughs> ที่เหมือนเพื่อนๆพี่ๆถนัดกันน่ะพี่สิริไม่ค่อยถนัดนะคะอันนี้แบบทำแบบทานเพื่อนๆค่ะคนคลุกเข้าให้เข้ากันเนาะ ว่าไปเราก็ทำกับข้าวเป็นอยู่นะคะเพื่อนๆเนาะได้อยู่ค่ะ นะคะแต่ว่าจะเอาเองได้อะไรอย่างเงี้ยก็จะออกหน้าตามาประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะเนาะ มือสมัครเล่นก็จะประมาณนี้นะเพื่อนเนาะเองได้อะไรอย่างเงี้ยก็จะออกหน้าตามาประมาณนี้นะคะเพื่อนค่ะเนาะ มือสมัครเล่นก็จะประมาณนี้นะเพื่อนเนาะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวรอให้ สุกนะคะ เมนูผัดหน่อไม้ใส่ไข่ใส่หมูสับค่ะหน้าตาก็จะไข่นะคะ หน่อไม้นี่ก็ต้มไว้เรียบร้อยแล้วจ้านะคะเพื่อนๆเนาะต้มไว้แล้ว
ไม้ที่เราต้มไว้แล้วเราก็สับเรียบร้อยแล้ว
นะคะไม่ใส่น้ำปลาค่ะตัดเกลือไปเล็กน้อยนะคะใส่น้ำตาลไปนิดหน่อยขลุกขลิกขลุกขลิกนะคะ เราก็ได้ประมาณนี้เดี๋ยวเราก็อันนี้รวนหมูให้แห้งก่อนนะคะ น้ำมันยังไม่ได้ใส่นะคะเพื่อนๆเนาะ วันนี้นึกอยากทานหน่อไม้ผัดหน่อไม้ค่ะเพื่อนค่ะหน่อไม้ค่ะ ผัดหน่อไม้ใส่ไข่ใส่หมูเล็กน้อยนะคะอันนี้รวนหมูก่อนนะคะ วันนี้จะผัดหน่อไม้ใส่ไข่นะคะไข่นะคะ หน่อไม้นี่ก็ต้มไว้เรียบร้อยแล้วจ้านะคะเพื่อนๆเนาะต้มไว้แล้ว
ไม้ที่เราต้มไว้แล้วเราก็สับเรียบร้อยแล้วนะคะ
หมดนี่แหละค่ะเพื่อนๆเนาะ ใส่ให้หมดนี่เลยนะคะ คนนะคะ
มีหน่อไม้เราก็มาสับสับสับต้มทิ้งไว้แล้วก็เอาไว้ทำอาหารแต่เมนูวันนี้
เองได้อะไรอย่างเงี้ยก็จะออกหน้าตามาประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะเนาะ มือสมัครเล่นก็จะประมาณนี้นะเพื่อนเนาะก็จะมาใส่ หน่อไม้กันเลยจ้า ไม้ของเรามาแล้วจ้าเทลงไปเลยจ้า นะคะใส่ให้หมดนี่แหละค่ะเพื่อนๆเนาะ ใส่ให้หมดนี่เลยนะคะ คนนะคะหมดนี่แหละค่ะเพื่อนๆเนาะ ใส่ให้หมดนี่เลยนะคะ คนนะคะจะมาใส่ หน่อไม้กันเลยจ้า ไม้ของเรามาแล้วจ้าเทลงไปเลยจ้า นะคะใส่ให้หมด
มีหน่อไม้เราก็มาสับสับสับต้มทิ้งไว้แล้วก็เอาไว้ทำอาหารแต่เมนูวันนี้
เพื่อนค่ะคนคลุกเข้าให้เข้ากันเนาะ ว่าไปเราก็ทำกับข้าวเป็นอยู่นะคะเพื่อนๆเนาะได้อยู่ค่ะ นะคะแต่ว่าจะเอาเพื่อนค่ะคนคลุกเข้าให้เข้ากันเนาะ ว่าไปเราก็ทำกับข้าวเป็นอยู่นะคะเพื่อนๆเนาะได้อยู่ค่ะ นะคะ แต่ว่าจะเอาอันนี้รวนหมูให้แห้งก่อนนะคะ น้ำมันยังไม่ได้ใส่นะคะเพื่อนๆเนาะ วันนี้นึกอยากทานหน่อไม้ผัดหน่อไม้ค่ะเพื่อนค่ะหน่อไม้
ก็คือผัดหน่อไม้ใส่ไข่ใส่หมูสับนะจ๊ะ รอชมตอนต่อไปนะจ๊ะ
ไปแล้วจ้าใส่ซอสฝาเขียวแถมใส่ไข่เองได้อะไรอย่างเงี้ยก็จะออกหน้าตามาประมาณนี้นะคะเพื่อนค่ะเนาะ มือสมัครเล่นก็จะประมาณนี้นะเพื่อนเนาะ
มีหน่อไม้เราก็มาสับสับสับต้มทิ้งไว้แล้วก็เอาไว้ทำอาหารแต่เมนูวันนี้เพื่อนๆเนาะ ก็เดี๋ยวนี้ก็เราก็ไม่ต้องลงมือทำเองนะคะซื้อมาเลยค่ะเพื่อนค่ะแต่ถ้าอยู่บ้านเราต่างจังหวัดเนาะเราก็
เดี๋ยวรอให้ สุกนะคะ เมนูผัดหน่อไม้ใส่ไข่ใส่หมูสับค่ะหน้าตาก็จะแบบเดี๋ยวรอให้ สุกนะคะ เมนูผัดหน่อไม้ใส่ไข่ใส่หมูสับค่ะหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆนะคะไม่ใส่น้ำปลาค่ะตัด